ยแล้วไม่ไอ้นี่ด้วยนะ
ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
โอ้ยสุดยอด
ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ อันนี้ต้องผ่านการฝึกมาอย่างช่ำชองนะครับ ยืนขับ เอาละครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ รถไหลครับ รถไหล ไหลให้ถูกร่องนะ
รองเท้าพี่ รองเท้าพี่ เอารองเท้า เอารองเท้าก่อนพี่ ลงเอารองเท้าก่อน ลงเอารองเท้า ลงไปรถ นั่นไง
ครับ
แล้วงานนี้
นะครับ ไม่ใช่มอไซค์นะครับ จะยืนขับได้ รถยนต์ก็ยืนขับได้เหมือนกันนะครับ
โอ้ยแล้วไม่ไอ้นี่ด้วยนะ
ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
โอ้ยสุดยอด
ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ อันนี้ต้องผ่านการฝึกมาอย่างช่ำชองนะครับ นะครับ ร่องใหญ่นะครับ อันนี้ร่องใหญ่ โอ้โห ขับข้างนอกนะครับ สุด โอ้โห จังหวะนี้ ยืนขับนะครับ
เป็นไงเล่า ยืนขับ
สุดครับ สุดจริงครับ
สุดจริง โอ้โห เอา
เดินนิ่มมากเลยอะ